สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง ไอ ที ฟรีสไตล์ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีป้องกันบัญชี VK ของเราให้ปลอดภัยจากการถูกแฮ็กและการเข้าถึงบัญชีโดยไม่ได้รับอนุญาต ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เคล็ดลับแรกในการป้องกันบัญชี VK ของเรา คือการใช้รหัสผ่านที่แข็งแรง รหัสผ่านที่ดีควรมีความยาวไม่น้อยกว่า สิบสอง ตัวอักษร และประกอบไปด้วยตัวอักษรใหญ่ ตัวอักษรเล็ก ตัวเลข และสัญลักษณ์พิเศษ การใช้รหัสผ่านนี้จะทำให้แฮกเกอร์เดาได้ยากขึ้น อย่าลืมนะครับ อย่าใช้รหัสผ่านที่เดาง่ายอย่างวันเกิดหรือชื่อของเรา เคล็ดลับที่สองคือการเปิดใช้การยืนยันตัวตนสองชั้น หรือ Two Factor Authentication หรือเรียกคำย่อสั้นๆว่า ทู เอฟ เอ การเปิดใช้งาน ทู เอฟ เอ จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชีของเรา โดยเมื่อเราลงชื่อเข้าใช้ เราจะต้องใส่รหัสยืนยันเพิ่มเติมที่ส่งไปยังโทรศัพท์มือถือของเรา ท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดการยืนยันตัวตนสองชั้น คุณสามารถคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ เข้าไปดูวิธีเปิดใช้การยืนยันตัวตนสองชั้น หรือ ทู เอฟ เอ ได้เลยครับ เคล็ดลับที่สามคือการตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของเรา เราควรปรับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวให้เหมาะสม เพื่อจำกัดการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราจากผู้ที่ไม่รู้จัก เคล็ดลับที่สี่คือการระวังการฟิชชิ่ง การฟิชชิ่งคือการที่แฮกเกอร์ส่งลิงก์หรืออีเมลปลอมมาเพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัวของเรา อย่าคลิกลิงก์ที่น่าสงสัยหรือให้ข้อมูลส่วนตัวกับเว็บไซต์ หรือบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือ เคล็ดลับที่ห้าคือการตรวจสอบประวัติการเข้าสู่ระบบบัญชีของเรา เราควรตรวจสอบเป็นประจำว่าไม่มีการเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์หรือสถานที่ที่ไม่รู้จัก ถ้าเจอสิ่งผิดปกติ เราควรเปลี่ยนรหัสผ่านทันที เคล็ดลับที่หกคือการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน VK เวอร์ชันล่าสุด ระบบปฏิบัติการ หรือซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัส การอัปเดตซอฟต์แวร์จะช่วยป้องกันการถูกแฮ็กได้ดีขึ้น เคล็ดลับที่เจ็ดคือการหลีกเลี่ยงการใช้ Wi-Fi สาธารณะในการเข้าสู่ระบบบัญชีของเรา Wi-Fi สาธารณะมีความเสี่ยงในการถูกดักจับข้อมูลได้ง่าย ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ เราควรใช้เครือข่ายส่วนตัวหรือเครือข่ายที่เราเชื่อถือได้เท่านั้น เคล็ดลับสุดท้ายคือการใช้การลงชื่อเข้าใช้จากบัญชีเดียวเท่านั้น หลีกเลี่ยงการลงชื่อเข้าใช้บัญชี VK จากหลายอุปกรณ์พร้อมกัน เพื่อลดความเสี่ยงในการถูกแฮ็กนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้บัญชี VK ของเราปลอดภัยจากการถูกแฮ็กและการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ไอ ที ฟรีสไตล์ ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ